กี เราว่าเรานอนเบียดกันก็ได้นะเว้ย
ก็ถ้ามาคุยกับเราดีๆตั้งแต่ทีแรกอ่ะมันก็ไม่ต้องเป็นแบบนี้แล้วแล้วดูดิได้มาท้ากันแบบเนี้ย นี่มันหยามกันชัดเลยนะไทยยิ่งยอมอ่ะยิ่งได้ใจ
แต่
ไม่ต้องเลยไทยทุกคนลองคิดดูนะ
ร้อนแทน
เวลาขอเราไปเที่ยวแล้วบอกว่าจะกลับก่อนเที่ยงคืนแล้วสุดท้ายเป็นยังไง ก็ใช่ไง งั้นเรื่องนี้แหละ เราจะให้เขารู้ซะบ้างว่าพวกเรา เป็นใคร
แก๊งเมียใช่เนี่ยแถวนี้
เฮ้ย เชื่อกูเนี่ยอยากจะขอโทษตัว พวกมึงอย่าไปใจอ่อน
โกรธจะตัวสั่น
ไม่เคยอยากทะเลาะกับแฟนค่ะ
เข้าใจปะ เข้าใจเปล่า
เอาละครับในเมื่อทุกคนพร้อมแล้วนะครับต่อไปนี้นะครับจะเป็นการแข่งขันวอลเลย์บอลชายหาดระหว่างทีมชมรมดนตรีและชมรมเชียร์ลีดเดอร์ ผู้ที่ชนะจะได้รับรางวัลเป็นห้องแอร์ไปครอง
แล้วที่เหลือ
ที่เหลือ
โอ้
เอาไหนก็ได้ครับ
ตบ
มาค่ะ ทุกคนเลยเป็นขายเลยนะ
สู้ตาย สู้ตายเพราะแอร์
โอ้โห
เหนื่อยนะเว้ยเล่นบนชายเขาแบบ
จะโดนตีนะ
ใช่
แกล้งเลยเนี่ย
ยอมเมียยอมเมีย
ได้ของตรงๆ
อยากให้เมียนอนสบาย
น่ารัก
ดีสิบหกแล้ว
แล้วพอ นี่แหละ
ความรักชนะทุกสิ่ง
ไม่รู้สึกอะไรครับ
เป็นยูฉลาด แต่ตีล่างด้วยนะเบา
เดี๋ยวลูกเลยเร็วๆ ลูกลูก
ๆอย่าประเมินผู้หญิง
ตลอด
อะไรวะ
ดิมกับ
ข้างนอกพี่
เขาเรียกว่า
ใช่ฝั่งนี้ยอม
เอาเนี่ยพี่ก็ฝั่งนู้นมันเนี่ยทีมเนี่ย
อุ้ย
แต่ก็จบมาสิจ้าคุณชาย
เออ
ไอ้คนมีเมียก็มีแต่วัดเนี่ย
เอ้าเอ้ยไม่รู้ดีกว่า
ไม่รู้
อ่า
ยิ้มหวาน
แล้ว
หรือว่า
รู้กันหมด
กูว่ากูว่าตายเหี่ยว ต้องเลยว่ะ
นี่พี่มันเป็นแฟนน้องผมตอนไหนผมก็ถามน้องเองสิ
เออ เออ เออ
ไอ้ผู้กองก็กะจะบอกมึงอยู่นั่นแหละ
เอาเอามึงก็รู้
มึงก็รู้
เขารู้หมดแล้วจ้ะ
ให้กูบอกมึงอ่ะ ห้ามกูบอกมัน
เอา
ขอตัดจบแค่ขันนี้นะผมไปที่นี่
ต้องแอร์
จริงจริงห้องมันใหญ่เนาะใหญ่เออเบียดกันได้
แบ่งกันอยู่ได้
เขาแต่งกันได้
มันทำเป็นนี่ซีเล็กกับพวกเรา
เกรนี่ซี
วันนี้อากาศมันก็จะหนาวเลยนะเพราะว่าบ้านเนี้ยมันมีแอร์
มีสองชั้นด้วยเหรอ แบ่งคนละชั้นก็ได้นะ
บ้านหลังใหญ่สุดใหญ่ขนาดไหน คนเยอะ
ขอเตียงนี้เลย
พี่ดิมนั่นแหละ
ใหญ่ไปป่ะหนู เฮ้ยฉันนอนเตียงเดียวกับน้องพายเนี่ยฉันนอนเตียงแบบเตียงแบบ
ชอบมุมนี้เนาะ
ใครแต่งนี้บางมุม
เดี๋ยวทุกคนก็อยาก
เป่าแบวเชียว
เตียงก็ใหญ่พาแฟนมานอน
โอ้ยฉันจะได้หมวกใบนี้อะ มึงพรุ่งนี้โซเอา หาร้านกันขายหมวก
ต้องขายหมวก
ตอนนี้ก็ต้องเป็นพาด้า
อะไรสดใส
ไม่ใช่ถ้าเป็นถ้าเป็นตอนนั้นแล้วเป็นตอนนี้นะเจมก็จะขายหมวกใบนี้
ในกี่แดงเขาไม่ญี่ปุ่น
เท่าไหร่
เด็กอนุบาลไง
หกเก้าเก้า
ออไร
เก้าศูนย์
แม่ ไม่ไหวแล้ว อ่าอ่าเขาอุ้ย
ซ้อมเหรอ
สารวัตรชาย
กูอยากเซอร์ไพรส์วันครบรอบแฟนวันที่ทะเลอะ
อยากให้น้องไปแบบ
เฮ้ยพี่ไทย
ดูแบบเหนื่อย
อะไร
เป็นไรพี่ ห้องไหนก็เย็น
รอเลย
ไม่ดีเหรอ
ก็ดีอ่ะแต่แผนที่กูเตรียมมาจะเซอร์ไพรส์วัดอ่ะพังหมดเลยเนี่ย
เพราะว่าแยกกันนอนหรอ
ให้ผมช่วยไหมพี่
ช่วยอะไร เรื่องมึงกับพี่มีนอ่ะยังไงฮะยังไงยังไงยังไงไม่เคยบอกกูเลยนะมึงไม่ยังไงยังไง นอนดีกว่า
เขินลูก
สู้ๆนะพี่
แกล้งตายหนึ่ง
คือบ้านนี้สูงแค่ร้อยห้าสิบห้าจะสมัคร
เคยจีบชายแล้วก็มาคบกัน โอ้โหร้อนจริงร้อนไป
ไปอยู่บ้านนู้นก็ได้
แพ้พวกมึงเลยเนี่ย
จริง
บอลคิดไปเว้ย
บ้านนี้เออบ้านหลังเล็ก
ไอ้พวกกลัวเมียเลย
เนี่ย
โอ้โห
ห้องนี้ดูเล็กกว่า
พานนะเยี่ยมมาพาน
พี่อะทำให้ผมซวย
เออ
คุยกันดีๆนอนอยู่ห้องแอร์เนี่ย
เออ
ให้กูคุยดีกับความเนี่ย กูไม่คุยดีหรอกเว้ย
โอ้พี่ดี
เขาไม่ได้ยังไงเดียว
ย้าย
แต่รออยู่
ทั้งคืนไป
อืม สรุปทะเลาะกัน
ดีกันไม่ได้มาเที่ยว วุ่นวายอยู่ทั้งหมด
เออ
ต้องไปอยู่คนเรานี้
เวลาทะเลาะกันแบบ
ทิ้งให้มันอยู่คนเดียวเลย
พวกมึงต้องรู้หรอกว่ากูทะเลาะอะไรไม่
เออ
เรื่องมึงต้องเรื่องอะไรสาระ
เป็นบัตรเก็บ
สี
เออเห็นปะ
ว่า
อาหารทะเลที่พี่สั่งไว้ได้
เฮ้ยเมื่อกี้เหมือนรู้เหรอ เนี่ยนะ เนี่ยนะ
ห้องไหนอ่ะไม่ได้อยู่ตรงนี้นะ
เยี่ยม เมื่อกี้ กูเหมาแม่งหมดตลาดเลยตัดหน้าพวกแม่ง
โอ้โห
นอนพวกแม่ง พี่ไปเรียนมัธยมเนี่ยมัธยมแล้วไงวะพวกมันอยากได้แอร์เอาไปดิพวกเรามีซีฟู้ดแดกทุกมื้อนะเว้ย
เหมา
ดีใจดีใจ
ไฟพังเหรอแล้ว
ชิบหายแล้วแหละ
เพราะมึงเลยวะพี่เลยมึงเลย
ไฟเดียว
โทษด้วยนะครับพอดีเบรกเกอร์มันช็อตช่างจะเข้ามาซ่อมได้ตรงนี้ครับ
โอ้โห เออง่ายสุด
มีหลังอื่นว่าง
พอดีมันเต็มหมดเลยอะครับคืนนี้รบกวนไปนอนรวมกับเพื่อนๆได้ไหมผมจะเอาเตียงเสริมเข้าไปให้
ได้
อยากแล้ว
ทุกคนได้หมดแหละค่ะ
มันอยู่ก็ได้หมดอ่ะ
ไม่เป็นไรครับ พวกเราอยู่คนเดียวได้
ก็อยู่คนเดียวสิ
คำคอเกิน
มึงนอนมึงนอนคนเดียวเลยอีดิมอีดิมไอพี่ดิมดิม
ไม่มี
และเออที่แต่งหน้ามาเป็น
จริงเออแบบ
ได้
พี่ดิม
ดูดิ
หนูว่าพี่ไปง้อกรีนเถอะ เอางี้
ไม่เห็นผล
เดี๋ยวพี่อ่ะเอาอาหารทะเลไปแหลกให้เขา กรีนมันเห็นแกกิน เดี๋ยวมันไม่ยอม
แรงเกินกับเด็กแกกิน
ผมรู้นะเว้ย ว่าลึกๆพี่อยากดีไงกิน ทำก่อน
เออ
ลูกหน้าจอยไม่ยอมเปลี่ยนเลย
เออ
ดึงอยู่นั่นน่ะ แค่นี้เอง
ทำอะไรได้หรอ
ไม่เหลือสักโลเลยเหรอครับ
โอ้ยลูก
เขาเหมามาหมด
ไม่ได้ยินเพื่อน
เขาบอกคนที่สั่งมาเรา
ต้องเป็นฝีมือพี่ดิมแน่เลยที่คงไปสั่งตัดหน้าเราอะ
สมแล้วที่เป็นหัว
รู้ทุกอย่าง
กิน คือ พวกเราชมรมดนตรีอยากมาขอใช้ห้องด้วย ไม่ได้มาขอฟรีๆนี่ อาหารทะเลทั้งตลาด ไปกินด้วยกัน กูเอาอาหารทะเลมาแบ่งให้ หนึ่งในสาม เรื่องห้องอ่ะ กินโอเคนะ แต่เรื่องอาหาร กินขอสองในสามเท่านั้น
โอ้
ไม่ได้ กูให้หนึ่งในสามมึงจะเอาไม่เอา ไม่เอา ไม่เอาก็ไม่ต้องแดกกลับ เฮ้ยเฮ้ย ก็เนี่ยดู ดูสิก็เพราะว่าเป็นคนอย่างนี้ไงเป็นคนอย่างนี้แหละแพ้ไม่ได้เลยชนะตลอดต้องชนะเท่านั้นตั้งแต่เรื่องนี้ตั้งช่องยูทูบไปแล้ว
ช่องยูทูบ
ช่องยูทูบอะไรอ๋อที่ถ่ายตอนแรกป่ะ
คือเราสองคนอ่ะแต่ตั้งชื่อช่องยูทูบด้วยกันทีแรกตกลงกันแล้วว่าชื่อกีนดิมแต่พี่ดิมอ่ะไม่ยอมอยากจะเอาชื่อตัวเองขึ้นก่อนจะเอาชื่อดิมกีน
เรื่องน้
ก็เป็นผู้นำ
ำนะ
ชื่อกูต้องขึ้นก่อนอีก
อีพี่ดิม
มีผู้เห็นแข่งวอลเลย์บอลเหนื่อยขนาดนี้ เพราะพี่เอาชื่อนำหน้านี่
โอ้จริงโอ้
คนคนหาเลยกินด้วยกันเลย
ไม่ฟังแล้ว
แม่งแล้วอ่ะทะเลาะกันทะเลาะไปเลย